เปิดเรตติ้งคุณพี่เจ้าขา episode 19 ในวันที่ไม่มีลำเจียกแล้ว เรียกได้ว่าทำเอาน้ำตาท่วมจอกันเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่อง คุณพี่เจ้าขาดิฉัน เป็นห่านไม่ใช่หงส์ episode 19 ที่ได้ทำให้แฟนๆ ต้องเสียใจกับการจากไปของลำเจียก ที่รับบทโดยนักแสดงสาว เรนเดียร์ ปฤสยา ซึ่งในเรื่องลำเจียกนั้นเป็นเพื่อนรักคนแรกของแม่บุญตา รับบทโดยโบเมลดา โดยในฉากนั้นลำเจียกได้ถูกทำร้ายผิดตัวจนเสียชีวิต ซึ่งจริงๆ แล้ว คนที่คนร้ายต้องการจะทำร้ายนั้นคือแม่บุญตา แต่ด้วยความที่วันนั้นทั้งสองคนแต่งตัวเหมือนกัน จึงทำให้เกิดเรื่องเศร้าขึ้น ล่าสุดเมื่อเรตติ้ง episode 19 ออกมาผู้จัดมากฝีมืออย่าง ป้าแจ๋วยุทธนา ก็ไม่รอช้ารีบออกมาโพสต์ข้อความถึงความปังของละคร พร้อมฝากข้อความถึงคนที่ดราม่ากับเรื่องนี้ด้วย โดย ป้าแจ๋วได้กล่าวว่า คุณพี่เจ้าขาดิฉัน เป็นห่านไม่ใช่หงส์คุณพี่เจ้าขา episode 19 ตัวเลขเรตติ้งมีขึ้นขึ้นลงลง แต่ที่พุ่งขึ้นปรี๊ดคือความตกใจเสียใจเสียดาย ที่ลำเจียกมาจากไปอย่างกระทันหันในขณะที่ชีวิตกำลังจะมีความสุขกับเขาบ้าง ทุกโพสต์ทุกคอมเมนต์ล้วนเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องมีน้ำตาอาลัยลำเจียกบ้าง ก็เข้าใจสัจธรรมของชีวิตว่า มีเกิดมีจากมีพลัดพราก แต่มีมากที่รับไม่ได้กับความสูญเสีย บ้างก็ก่นด่าสาปแช่ง ผู้จัดผกกทีมบทว่า ใจร้ายใจอำมหิต แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ แสดงให้เห็นว่า ละครเครื่องหมายสี่เหลี่ยม คุณพี่เจ้าขา ดิฉัน เป็นห่านมิใช่หงส์ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มประสิทธิภาพ เท่าที่ละครเรื่องหนึ่งจะทำได้ เราทำให้ผู้ชมสุขทุกข์หัวเราะร้องไห้ผูกพันไปกับชีวิต และมิตรภาพของตัวละครในโรงแม่แฟง คุณหลวงทั้งสอง และครอบครัวตลอดระยะเวลา 2 เดือนที่ละครออกอากาศจนถึงวันนี้ ผู้ชมกลายเป็นเหมือนเพื่อนเหมือนญาติของตัวละครในเรื่อง มีเจ็บแค้นแทนเสียใจยิ้มเหยินเขินอาย สมหวังผิดหวังไปกับตัวละครเหล่านั้น จนถึงวันที่ลำเจียกจากไปอารมณ์ร่วมเหล่านี้ มีค่าน่ายินดีเสียยิ่งกว่าตัวเลขที่ขึ้น หรือลงของเรตติ้ง นั่นเป็นแสดงว่าละครได้ใจของผู้ชมไปแล้ว ขอบคุณแทนนักแสดงและทีมงานกับผลตอบรับที่ได้มา น่าจะยังมีคำถามมากมายดี ฉันคิดว่าน่าจะเปิด space เพื่อพูดคุยกันในคืนนี้ หลังละครจบน่าจะดี เพื่อตอบข้อข้องใจ เตรียมคำถามไว้แล้วพบกันนปลอ ไม่ถามส้มป่อย ตอนจบของละครนะเจ้าครับ ไม่เอาอันนี้ตอบไม่ได้เจ้าครับ ทั้งนี้เรตติ้งทั่วประเทศของ episode 19 สูงถึง 4.9 และในกรุงเทพมหานครสูงถึง 6.5 ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก